สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Tarot of the Prince นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์นะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ เรามาดูซิว่าคำพูดจากใจของเขาตอนนี้คืออะไร กับ 3 สำหรับไพ่ 1 2 3 ทำสมาธิให้นิ่งค่ะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วไปดูกองที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่ 1 นะคะ สำหรับที่ 1 นะคะ เรามาดูซิว่า คำพูดจากใจของเขาตอนนี้ คืออะไรนะคะ ขอพลังงานคนกองที่ 1 ค่ะ คำพูดจากใจของเขาตอนนี้ค่ะ คืออะไรคะ คำพูดจากใจของเขาตอนนี้ Devil 9เหรียญ เขาคลั่งไคล้คุณมากๆเลยนะคะ ตัวตนของคุณเป็น9เหรียญนะ คุณมีความเพียบพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ support ดูแลตัวเองได้เก่งฉลาดแล้วก็มีความสามารถนะคะ เป็นคนที่เพียบพร้อมดูดีไปหมด มีความเป็นผู้ใหญ่ โสดก็คือโสดแบบมีความสุขเลยทีเดียว นะคะ ไม่ได้สนใจที่จะมองใครก็คือสามารถที่จะอยู่เป็นโสดได้ แต่งงานก็ได้ไม่แต่งงานก็ได้ สิ่งที่คุณขาดคือการแต่งงานสร้างครอบครัวหรือว่ารักแท้ ตัวตนของเขาเป็น King of Wands นะคะ ตัวตนของคุณอาจจะเป็นธาตุลม เขาเป็นราชาไม้เท้าผู้เก่งกาจ มีความอีโก้ เชื่อมั่นในตัวตนของตัวเอง ทำงานเก่ง บุคลิกภาพดี เท่อบอุ่นดูดี มีเสน่ห์มากๆ เป็นระดับผู้นำขึ้นไปนะคะ เป็นคนที่วิเคราะห์มองการไกลได้ดี จะจีบคุณต้องจีบอย่างชาญฉลาดแหละ จีบแบบคิดเยอะด้วยนะคะ จีบแบบมี step ในการจีบเข้าหาด้วย เพราะฉะนั้นเขาคลั่งไคล้คุณมากๆเลย Devil เสน่หาคุณมากๆ แต่เขาอาจจะเก็บอาการบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้ ไม่ได้บอกคุณ หนึ่งถ้วยแห่งความคิดถึง ความคิดถึงอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์จริงๆ เด็กถือเหรียญคือการรอโอกาส คือเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ เป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปต่อได้ ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเด็กๆเล่นๆ เหมือนกับว่าไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเล่นๆชั่วครั้งชั่วคราวหรือว่า night stand เป็นความสัมพันธ์แบบ ชอบและก็รอคอยการพัฒนาความสัมพันธ์ ชอบอยากพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อนะคะ แบบนี้เพราะว่าคุณเพียบพร้อมและดูดี คุณแต่งตัวเป็นนะคะ เข้ากับคนอื่นได้ง่าย มีสังคม มีทุกอย่างเพียบพร้อมดั่งใจที่เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์กับคุณมากๆเลยนะคะ และ คุณกับเขามีอะไรที่เหมือนกัน มีไลฟ์สไตล์ที่ไปกันได้ เขาอาจจะเป็นคนที่ดูอายุมาก หรือเป็นคนที่มีความผู้นำแต่แต่งตัวทันสมัยนะคะ อาจจะอายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้ เขาอาจจะดูเด็กกว่าก็ได้หรือเปล่านะคะ หรือว่าคุณดูเป็นผู้ใหญ่กว่าเขาก็ได้ แต่ด้วยความที่ว่า เขาชอบคุณมากจริงๆนะคะคำพูดจากใจของเขาตอนนี้คือแบบ ความคิดถึงท่วมท้นหนึ่งถ้วยเห็นไหมคะ หัวใจมันเป็นสีแดงอ่ะ มันเป็นหนึ่งถ้วยที่ท่วมท้นออกมามีแต่น้ำไปหมดเลย Devil คือความเสน่หาความคลั่งไคล้อยากที่จะเข้าใกล้อยากที่จะรอคอยการพัฒนาความสัมพันธ์จะแย่อยู่แล้วนะคะ คนกองที่1นี่คือพลังงานของคุณเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนที่เลือกกองที่2นะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ คำพูดจากใจของเขาตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูซิ ว่าเป็นยังไงนะ ขอพลังงานของกองที่2นะคะคนกองที่2คำพูดจากใจของเขาตอนนี้ค่ะ คำพูดจากใจของเขาตอนนี้ เจ็ดดาบ Hermit ค่ะ โอ้8ถ้วย2ดาบ อัศวินดาบนะคะธาตุลมนะคะแล้วก็8ดาบ มีแต่ดาบทั้งนั้นเลยนะคะ7ดาบ8ดาบ Hermit เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันค้างคา นะคะมันค้างคามันยังคุยกันไม่ลงตัวมันมีอุปสรรคในความสัมพันธ์มีคนคิดมากคิดเยอะอยู่ตรงนี้ลังเลอยู่ตรงนี้นะคะหรือว่ามีประเด็นกันสิ่งที่ค้างคาไว้มันเหมือนมันจะไปต่อได้อะแต่บางสิ่งบางอย่างมันเหมือนกับว่าเขารออยู่เขามีความคิดมากคิดเยอะเหมือนกันเขาปิดความรู้สึกตัวเองลงอยู่คนเดียวคิดบางสิ่งบางอย่างกับตัวเองคนเดียวแล้วก็ มองสิ่งที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ที่มันค้างคาว่ามันจะเป็นยังไงมันจะไปต่อได้ยังไงนะคะยังคงติดอยู่กับสิ่งที่มันค้างคาที่อยากที่จะทำให้สำเร็จอยากที่จะทำให้ได้หรือการที่คุย กัน สิ่งที่คุยกันค้างคาไว้นะคะก่อนหน้านี้อาจจะคุยกันเรื่องของความชัดเจนเรื่องของ สถานะเราเป็นอะไรกันหรือเปล่ามันทำให้อาจจะยังไม่ได้คำตอบจากอีกฝ่ายอย่างชัดเจนมันอาจจะมีคำพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างออกมาโดยเป็นทางอ้อมๆแล้วก็ทิ้งอะไรที่ไว้ที่ค้างคา นะคะเพราะฉะนั้นเขาเหมือนกับ ว่าหาวิธีที่จะ คุยกับคุณหาวิธีที่จะเข้ามาหา หาวิธีที่จะส่งข้อความหาแล้วก็เข้ามาเจอกันจริงๆด้วยความที่ว่าขึ้นเป็นอัศวินดาบนะคะคือการติดต่อสื่อสารการคุยกันเคลียร์กันให้กระจ่างและเข้าใจด้วยเหตุและผล คุยกันตรงๆซึ่งๆหน้าเลยนะคะเอาเหตุผลมาคุยกันเลยทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันกระจ่างและเข้าใจไปเลย เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รับข้อความจากเขาก็ได้มันอาจจะนิ่งห่างนานไปละนะคะหลายเดือนละแต่บางทีเขาอาจจะดูจังหวะในการอยากที่จะส่งข้อความหาเราหรือว่าการอยากคุยกับเราหรือว่านัดเจอเราก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเขาอยากคุยกับคุณแบบ เจอหน้ากันมากๆเลยนะคะ คุณอาจจะได้รับข่าวคราวอะไรจากเขาก็ได้ เหมือนกับว่าเขาอยากเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้น แต่ถ้ามันไปต่อไม่ได้ยังไง เขาก็เคารพในการตัดสินใจของคุณนะ คนกองที่2นะคะ นี่คือ คำพูดจากใจของเขาตอนนี้ อยากคุยและอยากเคลียร์กับคุณ ซึ่งหน้าคุยกันแบบเหตุผลเลยนะคะ เพราะว่ายังหาวิธีที่จะเข้าหาคุณอยู่ว่าจะทำยังไงดีนะคะ ได้แต่รู้สึกว่ามันยังติดกับสิ่งที่มันค้างคานั่นเองนะคะ คนกองที่2ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ คำพูดจากใจของเขาตอนนี้ค่ะ เรามาดูพลังงานคนกองที่3คำพูดจากใจของเขาตอนนี้ คืออะไรคะ คำพูดจากใจของเขาตอนนี้ 6ไม้เท้า อยากชนะหัวใจของคุณ อยากกลับมาทำให้คุณภูมิใจ คิดถึงคุณเฝ้ารอคอยคุณ7ถ้วย ได้แต่ส่องได้แต่มองคุณ ทำไมคุณแต่งตัวสวยเหลือเกิน คุณไปไหนกับใครนะ นะคะ คุณโพสอะไรนะวันนี้ จินตนาการถึงคุณต่างๆนานามากมาย ว่าจะขยับสถานะความสัมพันธ์กับคุณยังไงดีนะ คอยตามคอยส่องคุณอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ คอยแบบเหมือนกับว่าดูรูปคุณนะคะ ยังหัวใจยังอยู่ที่คุณยังไม่ไปไหนเลยนะคะ รอโอกาสที่จะได้กลับเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอยู่ การติดต่อสื่อสารการพูดคุย อยากที่จะคุยกันอย่างให้กระจ่างชัดเจนนะคะ อย่างเข้าใจอะไรที่มันเกิดขึ้น รอโอกาสอยู่เด็กถือถ้วย8ไม้เท้า คุณอาจจะได้เหมือนกับว่า ได้รับข้อความจากเขาคนนี้อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่รวดเร็วมากๆ หรือว่าการได้พบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง การกลับเข้ามาพบเจอกันอีกครั้ง เพราะเขาค่อนข้างที่จะรอโอกาสเด็กถือถ้วย การรอโอกาสจังหวะที่เข้ามาถึงนั่นเองนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเขายังรออยู่อ่ะ เขายังรอ เขายังตามอยู่อ่ะ เขายังคิดถึงคุณอยู่ เขายังไม่ได้ไปไหนจากคุณ อยากบอกว่ารอจังหวะที่จะเข้ามาหากัน อยากพบเจอ อยากกลับมาทำให้คุณมีความสุขและภูมิใจ อยากที่จะขยับสถานะความสัมพันธ์กับคุณด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย มีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นจากเขาที่ได้มาหา หรือว่า ได้ส่งข้อความมาหาอะไรแบบนี้ แล้วก็ได้เคลียร์ใจ ซึ่งกันและกันนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกันกับคุณ หรือว่าอายุมากกว่าคุณก็ยังคงแต่งตัวทันสมัย ดูดีมีเสน่ห์ขี้เล่นน่ารัก เป็นคนที่ชอบศิลปะ เป็นคนศิลปิน เป็นคนติดๆอาร์ตๆนะคะ อารมณ์ประมาณนี้ก็ได้ หรือเป็นคนมีความอีโก้ หรือว่าคุณกับเขามีความอีโก้ เขาอาจจะอยู่ไกลจากคุณ อาจจะอยู่ในเมืองหิมะก็ได้นะคะ ถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขา หรือว่าบล็อกเขาแค่บางช่องทาง เขาก็สามารถส่องคุณได้นะคะ ถ้าเขาส่องคุณไม่ได้ เขาอาจจะดู รูปอะไรจากคุณหรือไม่ได้อะไรเลย วิธีไหนเขาก็คิดถึงคุณนะคะ ความคิดถึงการจินตนาการหาการรอคอยว่าเราจะได้พบเจอกันเมื่อไหร่ อยากกลับมาทำให้คุณภูมิใจและอยากแบบ พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เพราะว่าหัวใจของเขาความรู้สึกของเขามันยังเติบโต ใบไม้มันยังมี กิ่งไม้มันยังมีใบไม้ออกมาเลย เพราะฉะนั้นถึงคิดถึงคุณในทุกๆวันนะคะ ต้นไม้มันเติบโตความรู้สึกมันเติบโตในทุกๆวัน มันไม่เคยแบบลบหายไปหรือว่าเลือนหายไปเลยนะคะ มันไม่เป็นแบบนั้น มันยังคงอยากที่จะเดินหน้าต่อไปในความสัมพันธ์อยู่นะคะ คนกองที่ 3 นี่คือคำพูดจากใจของเขาตอนนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ